นะครับมาอะไรมาส่งไอ้ทีนะโอ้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 
สวัสดีครับทุกท่าน ยังเลยพนะ
อะไรมายังไม่รู้เลยรอเฉย บ่าวไทโซสวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด สวัสดีทุกท่าน FC
กล่องเดียวบ่ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวบ่เอาเสร็จแล้วมาเสร็จแล้วบ่
ครับผม
บ่ไม่ได้เซ็น
ไม่ต้อง
บ่โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
อะไรไม่รู้ FC นะข่าวดีไว้ก่อน ใช่ป่ะไม่รู้
โอ้มีรถมาส่งของคุณผู้ชม
เออ เก๊ๆป่ะเขาแค่น่ะ
ไม่ใช่หรอก
ในก็ได้
แกะเลย
โอ้เก๊เลยเก๊เลยเลยถ่ายคลิปแล้ว
เออแกะเลย
เออ อะไรก็รู้ไปเลยมีความลับป่ะล่ะ
เจ้าแกะเลย
ไม่มีจะไปมีความ
ของส่วนตัวเขาหรือเปล่าคุณจะไปดูมั่วคุณบ่าวคุณก็ไปลงที่อื่นก็ได้
ไม่มีหรอก เก่งเก่งเก่งในขาบ้านตายอายเขาตายหา
เดี๋ยวแกะ
ตายไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะ
ในตะกร้า
ในกับเดผมรู้อะไรนี่
รู้อะไร
พี่บ่าวก็รู้
แต่ว่าไม่บอก
แต่ว่าพี่บ่าวต้องเป็นหน่วยกล้า
เดี๋ยวลองดู
พี่บ่าวรู้นะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้
ผมไม่กล้าเปิดกลัวเป็นเกงในขาบาน อยู่
ล่า
หนูเก๊เก๊เก๊
อะไร
เก๊ลังมือใส่นนไม่ได้เห็นกล้อง
เรื่องมากจริงๆเลย
โอ้ยอย่าพูดมากนะนี่ที่เก๊เก๊ไป โอ้เดี๋ยว
ยัง
ยังเหรอโอเค ดูแล้ว
โอ้
นั่งเฝ้าเลยบอกนะ
ย
เออพอแล้วถ้าไปอาหารของกินผมเรากินก่อนอ่ะ
อันนี้ มีของมาส่งหน้างานเลยนะผู้ชม
ครับผม ระทึกระทึก
พี่ก็จะส่งอยู่บ้านอ่ะแต่เราไม่อยู่เขาเลยให้มันส่งอยู่หน้างานเลย
ใช่ อ๋อ
อะไรล่ะ
ยัง
ยัง
พอ
ขนม
เกียรติลำมุก
โอ้
เรารู้หมดแหละ
นี่
ยังอีกยังอีก
ขนมรู้แหละ
ตามาดึงออก
ของ โอ้เจ๊อย่ามาดิตาทำเองแล้วเจ๊จะบอกว่าดึงออกเอง ที่ยืนดึงออกคนเดียวเลย เออมาเนี่ยดู
โอ้ยพี่บ่าวมันหนัก
ให้ลองชิมได้ รู้ให้ผมลองชิมอ่ะ
สรุป คืออะไรครับพี่เบา
ยังชิมอะไรยังไม่
งอม
ชิมมั่วมันคือปิ๊บอะไรปิ๊บหน่อไม้ดองหรือเปล่าไป
แกะเลย
ลองชิมหมดเลย
ชิมมั่วตัว
ชิมหมดเลย
แบบ
แต่เป็นกินในขาบานแมว
เออกิน
มันไม่มีหรอกใครก็สั่งเกงในขาบาน
เออ
พี่เบาไง
<coughs>
ของแกทุกวันนี้ขาบานนั่นน่ะ
เราไม่ใส่หรอกกางเกง
เป็นคนอายุมากเลยลำบากใจจริงต้องรอชิมตลอดเลยโอ้
พี่บ่าว
โชคดีครับที่คุณพ่อมาช่วย
ยัง
พี่บ่าวยังไม่
เพลงกับเพราะเนาะเออดีมากเลยโอ้
ใส่
เออเรื่องอย่างเงี้ย
ลืมชื่อเพลงเลย ฮะ
เรื่องผมเป็นยัง
เป็นยังไง
เพลงโซ่กุสุมานบ้านเฮานี่
เหรอโอ้ โอ้ ยังเหรอ
ล่าสุด พี่บ่าวยืนจุดจุดจ้องจ้อง ด้อมด้อมมองม้องกำลังจะเตะก้านคอได้จังคือ
โอ เดี๋ยวช้าเดี๋ยวติเลย
<laughs> ช้าเหลือเกินมา
หิวเอง
พี่บ่าวนะหิว
หิวตลอดหิวทุกช็อต
พี่บ่าวเป็นอะไรเดินวนไปวนมาอยู่
เอาโอ้ยเจ้าก็เกินเอาแสลงคนงัด
มันยากเกินเลย
เอา
เอาอีกฝั่งนึงดิ
ขอดูหน้าหน่อยดิ
โอ้
เอาฝั่งกระจกมาเข้ากล้องหน่อยดิ
ตู อย่าไปบอก โอ้
โอ้
อะไรอะ
ขนม
ชอบมากเลย
รถอะไรโอ้รถนี้พี่บ่าวชอบนี่
ขนม ขนมทองม้วน
พี่บ่าวชอบนะรถนี้
เราชอบทุกรสนั่นแหละเพอไม่ได้กินน่ะ
พี่บ่าวชอบมากเลยรสนี้
ทองม้วนบ่นี่
ล่าสุดมันหมดแล้วไงแล้วอันนี้ก็มาใหม่ เป็นรสเดียวกันกับที่พี่บ่าวชอบกิน
อืม
ผมรู้เลย
หมดหรือพี่บ่าว
เนี่ย
พี่บ่าวไปเมื่อวานหมดแล้วเหรอ
อืม
เป็นไงหักไหมสอน
แต่ปลาจิ ไม่หักหรอก สีชอบมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ชิบะ
เอามั่วอีกแล้ว
นะครับ
กินก่อนเขาอีกเนาะ
เขาโอ้
โอ้ย ประจำ
รถอะไรวะ
เออกิน
เขากินก่อนตลอด
อันนี้เอามากินหน้างานสบาย กินด้วยกันเลย
ไหนมาชิมดูดิ
เป็นไงอร่อยเปล่า
มาชิมดิพี่เอกอร่อยไหม
ออกเปรี้ยว อะไร
อร่อยไหม
เอ้ยไม่บอกใคร
ลองดูอาการพี่บ่าวสัก5 นาที
อืม
น้ำลายฟูมปาก
เอ้ย
เออ
ไม่พอไม่พอไม่พอ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยนะอันนี้นะหอมมากเลย หอมอร่อยนะพี่บ่าว
อืมเนาะเนาะ หันไปนะ
ท่าน
มันกิน
หันไปยังไง
ห้ามแบ่งให้ใคร
นะ
รสส้มอ่ะ
ฮะ
ฮะ
หันไปยังไง
อะไร
อร่อยอยู่
ห้ามแบ่งให้ใคร
เออ
แบ่งให้ท้ายของค่อยค่อย
ของเราของเราของเรา
รสส้มอร่อยดี
ของเรา
ของเรานี่แหละ
เออ
แบ่งให้น้องกินหน่อยเถอะนิดนึง
เอาไป
คุณแม่คุณแม่เอาจานมา
เอาช่วยมา
ได้ไหมอ่ะ
หอมกลิ่นส้มเนาะ
พูดเล่นพูดเล่นแล้วผมก็แบ่งพูดเล่นอย่างนี้
ขอบคุณครับ
เอาครับ
อร่อยอร่อย
ผมจะอะไรบ้างอะไรบ้างเลย
เพลงเราติดไหมเนี่ย
ขอบคุณพี่ใจดีนะครับผม
ก็ฟังเพลงไปนะเป็นเพลงโซ่นะท่านผู้ชม
กลิ่นส้มนะมันหอมนะ หอมกลิ่นส้ม
มันจะเกี่ยวข้องกับ YouTube ไหม
น่าจะไม่เกี่ยวแล้ว
อร่อย อร่อย
เพลงบ้านเรา
อืม
เอ้ยคอยทายอยู่เพลงนี้เคยทายอยู่
ว่า ไม่ขึ้นนะ
เคยทายตอนที่เพลง
อืม
ระวังน้ำลายมันหยดใส่
อัน
อร่อยทุกท่าน
ไทโซ่นะ
นั่นเด้อ
มา
โอ้คุณแม่เอาถ้วยเอาจานมาแล้วนะ
ลูกพี่เจ้าระวังน้ำลายหยด
เออมันได้ฟูมปากได้กินผู้เดียวหลายนะ
อืม
อือฮึ
ดีพอ
ทีนี้เราก็ได้กินผู้เดียวเบิดปิ๊บเลยแบบนี้
ไป
พอปะ
กินก็ ทุกเรื่องแหละ
เอาจกให้คุณแม่หน่อย
โอ้ดูเสื้
พี่บ่าว
อม่วงเลยอยู่ใกล้กันกับคุณแม่
เอาให้คุณแม่หน่อย
อืมได้
โอ้มือไม่สะอาดแต่ว่าจกแล้ว
ก็เหมือนกันมันแซง
มาเดี๋ยวผมจกให้มา
สวยเลย
โอ้ผมล้างมือแล้วนะ
แบ่งให้คุณแม่นะฮะ
อืม
คุณแม่แรดบอก
และตาซอย
อ๋อ
ขอบคุณผู้ใจดีนะขอบคุณผู้ใจดีที่ส่ง ขนมอร่อยๆมาให้พวกเรา
ครับ
ให้ได้ทานตลอด
เออ
อันนี้มันเป็นรสอะไรอ่ะอันส้มบ่
รสเปรี้ยว
รสกระทัน
อร่อยอยู่ แบ่งให้น้องกินนะให้แม่รัฐกินด้วยนะครับผม พูดเล่นนะว่าไม่ให้แบ่งนะผมแบ่งมือเดิมมาแล้ว ถ้าไม่แบ่งก็ดี
โอ้
<laughs> ไม่แบ่งให้แม่รัฐ คนเดียว
อืม
คุณไม่ให้แบ่งให้ เพราะผม
ใจ ขอบคุณค่ะ
นั่นไงเห็นไหมมือบ่นะบ่
มือคอยล้างแล้ว
ตายแล้ว กล้ารู้ให้เขาเลย
ไปล้างเมื่อกี้นี่ก่อนที่จะมาลงคลิปนี่
เออ <coughs>
กินเข้าไป
ไปไปกิน โอ้ ให้พ่อเนาะ เยอะ
กินจะได้คึกพ่อนะ
พ่อไอ้คึกมันแดง
เอาอีกหรือเปล่าลูกนะ
พอแล้วเอาเยอะๆเลย
โอ้ยจะเอาอยู่แต่เงินไม่มี
พอแล้วนะ
ไม่ของตายแล้วไงลืม
เนาะโว้ย
เอ้ยเสียหายเลยพ่อเอ้ย
พ่อเอ้ยเจ้าเสียเลยเจ้า
ของทำงานก่อสร้างของตายแม่ลืมตัว
เออไปเดี๋ยวมึงไป
อ่ะ
เอาไม่ได้แล้วแค่นั้นแหละ
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เยอะเยอะ
ให้กับคุณแม่เรียบร้อยนะฮะ
เออให้คุณพ่อกินหน่อย
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งขนมอร่อยๆ
คุณพ่อของจะได้ไม่ตาย
นะครับมาให้นะฮะก็
พูดพ่อเสียหายเลย
เป็นรสส้มนะฮะอร่อยทีเดียวเชียวนะครับผม ถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวนะครับ
เออไปให้พ่อกินด้วย
แซ่บน้องหัวหน้า
พ่อกินด้วยของได้ไม่ตาย
นู่นนะแม่เล็กก็เอาขนมไปให้คุณพ่อแล้วนู่น
บาปไป
กรุณาอย่าไปพูดเรื่องนั้นนะฮะเพราะว่ามันกระทบกระเทือนหลายคนทำงานก่อสร้าง
นั่น
นะอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับ
ยัง
มันไม่ดีนะ
เนี่ยไม่ดี
สะเทือนไหมพี่บ่าว
บอกว่าทำงานก่อสร้าง
นะ
ฮะ
แล้ว
อะไร
เสื่อม
ขึ้นไหมเจ้านะ
ไม่ถูกนะครับ
แค่ขึ้น
ผมไม่เห็นด้วยนะอันนี้ผมขอออกงดออกเสียง
เดิม
นะ
แต่ว่า
ไม่เดิม
ผมขอคัดค้าน
ผมดูแล้วมันเหมือนจะถูกต้องอยู่นะเพราะว่าเจ้ากับเมียเจ้าเนี่ย
ผมขอคัดค้านเรื่องนี้แบบหัวชนฝาเลยนะครับทุกท่าน
แต่งที่นอนกันแล้วนะ
แยกกันนอน
นะ
ใครไม่ได้แบ่งกันเด้อ
อ่ะพี่บ่าวยืนยันการันตีว่าอร่อย
ได้อยู่
1,000,000%
ได้อยู่
นะครับดูจากการหยิบก็น่าจะไม่ธรรมดานะครับรสชาตินี้ถูกอกถูกใจ
ใจ
นะครับก็ขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดี
โอเคครับทุกท่านนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เอา
ที่ส่งขนมมาให้นะฮะ
มากๆนะ
เออ
ขอบพระคุณมากๆขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับผม
ทุกครับผม
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกท่าน
รอครับรอสวัสดีครับ